สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับช่อง PM4249 นะครับ ตอนนี้เราก็เดินทาง มาประมาณ 200 กว่ากิโลนะครับมาจากต่างจังหวัดเนาะมาถึงที่หมายแล้ว นะครับนี้รถก็เพิ่งมาจอดนะครับ ก็เป็นเหมือนเดิมครับ มาจอดปุ๊บผมก็จะมาตรวจมาเช็คอะไรดูว่ามีอะไรรั่วซึมไหมนะครับ ซึ่ง เหมือนจะเห็นอยู่จุดหนึ่งนะครับเหมือนจะเห็นอยู่จุดหนึ่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยว มาดูกันจุดไหนนะครับ ตรงนี้จะอยู่ตรงข้าง อะไรนะ ข้างล่างใช่ไหม ตรงใกล้ๆเลยท่อแอร์ไปนิดนึงเป็นท่อเหล็ก กับท่อยางด้านล่างนะครับ เดี๋ยวลองซูมขึ้นมาให้ดูไม่รู้จะเห็นปะ เนี่ยตรงนี้ครับเห็นไหม ท่อเหล็กสีเทาๆนะครับกับ จะมียางท่อยางไปสวมอยู่เห็นใช่ไหมครับ เห็นตรงข้อยางนั้นไหมว่ามัน เหมือนมันจะ มีรอยน้ำเปียกๆ ใช่ไหมครับ ดีมันอยู่ลึกกันนะ อาจจะดูภาพได้ยากหน่อย นะครับ ลองหาวิธีถ่ายให้ดูแล้วกันนะจะตาลายนะขออภัยด้วย เนี่ยครับจุดเนี้ย เห็นไหมว่ามันมีรอยเปียกนะครับแล้วก็ท่อเหล็กนะครับจริงๆไอ้ท่อเหล็กตรงเนี้ยตอนแรกเลยนะครับ ประมาณวันศุกร์มั้งที่ผมกลับไปต่างจังหวัดเนี่ยตรงนี้มันจะมีแต่คราบสกปรกจับเต็มเลยนะ ครับเหมือนขี้ฝุ่นจับเต็มไปหมดอันนี้เมื่อประมาณบ่าย 3วันนี้ผมล้างแล้วตอนเนี้ย ก็ตี 5ผมเดินทาง มาประมาณ 2-3 ชั่วโมง จากต่างจังหวัดนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่หมายเรียบร้อยแล้ว ก็พบว่า คราบอะไรมันยังไม่มีแต่ว่าสิ่งที่เห็นก็คือตรงท่อเนี่ย นะครับตรงท่อที่มีเข็มขัดรัดอยู่นะครับเห็นไหมครับ มันมีดำๆเหมือนรอยเปียกของน้ำอ่ะ ถ้าไล่ตามท่อขึ้นมาข้างด้านบนเห็นไหมเข็มขัดช่วงบนอันนี้ท่อเส้นเดียวกันนะตรงนี้มันจะแห้งเห็นไหมครับ แต่พอลงไปด้านกกด้านล่างเนี่ย เห็นไหมครับมันเปียกดำๆนะครับ ก็ สันนิษฐานว่าน่าจะมีการรั่วซึมนะครับ ท่อเส้นนี้เป็นท่อน้ำมัน เพาเวอร์ นะครับ น้ำมัน เพาเวอร์ เนาะ นะน้ำมัน เพาเวอร์ นะครับมันเนี่ยมันออกจากกระปุกตรงนี้ไป เนี่ยนะครับ แล้วก็วิ่งไปลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ไปเข้าทางปั๊มหรือเปล่านะครับลงอันนี้เดี๋ยวต้องดูว่าไอ้ท่อตัวนั้นมันมีปัญหาเปล่านะครับ ท่อยางตรงนี้มาก่อนเลยอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวท่อชุดนี้มาเปลี่ยนก่อน โอเคนะพ่อแม่พี่น้องใครใช้ Camry ACV 40 ก็ สังเกตนะครับเป็นคนช่างสังเกตนะเผื่อจะเจออะไรอย่างผมอย่างนี้นะครับก็ ดูไว้ไม่เป็นไรครับถ้ามีเวลาว่างก็ตรวจเช็คกัน เดินทางมาไกลๆเนาะมันก็ต้อง ตรวจสอบ มีอะไรก็ได้แก้ไขได้ก่อนนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไง ตอนได้ท่อยางมาเดี๋ยวผม จะมาทำคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ว่าตอนเปลี่ยนหรือตอนอะไรยังไงเนี่ยนะครับจะ ลงคลิปให้ดูอีกนะครับกดติดตามกด สั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับมีคลิปใหม่ๆจะได้ชมก่อนนะครับไม่พลาดนะครับ นะ โอเคครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม